สวัสดีครับ ผม Lingjaidee นะครับ นักวาดภาพประกอบหนังสือ พอดีทาง Samsung ยังไม่ได้เรียกคืนตัว Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง นะครับ ก็เลยว่าจะมาทำรีวิวให้ดูเรื่องการวาดรูปสักหน่อย เอ่อ ครั้งนี้จะสอนเรื่องของการใช้ตัว Sketchbook Pro นะครับ ตัวนี้ซึ่งจะเป็นแอปที่ต้องไปโหลดเพิ่มใน Market ราคา สามสิบ บาท อ๋อ ถ้าเกิดเวอร์ชันแท็บเล็ตนี้ก็จะประมาณร้อยกว่าบาท แต่โหลดไปครับคุ้ม แล้วก็ใครที่ไม่ไม่ได้ใช้ Galaxy Note นะครับ ใช้ iPad ก็สามารถดูได้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ทำงานได้เหมือนกันหมดครับ ทีนี้ในเวอร์ชัน Android เนี่ย เปิดมาก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้เลย เราวาดอะไรก็ลงไปแบบนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน iPad เนี่ย มันจะถาม resolution ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาหัดวาดภาพคนกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หลายๆคนจะประสบปัญหาว่ามีแอป มีเครื่อง แต่ว่ายังวาดรูปไม่เป็นกัน ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการวาดรูปคนโดยที่เรามีทักษะน้อยเนี่ย เราจะทำยังไง ซึ่งเจ้าตัวแอปตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ เพราะว่าเขามีระบบ layer ตรงนี้จะเป็นปุ่มเครื่องมือนะครับ จิ้มไปก็จะมีเครื่องมือออกมา ตรงนี้จะเป็น layer ครับ เราก็จะเห็นว่ามีอยู่อันเดียวแบบนี้ นี่คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับเจ้าแอปตัวนี้นะครับ ไกด์นิดนึงก่อนว่าตรงมุม มุมด้านนี้พอเราแตะจะกลายเป็น undo นะครับ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น redo อย่างเช่นถ้าเราเขียนขึ้นมาว่า อ่ะ เขียนอะไรขึ้นมา เราแตะฝั่งนี้จะกลายเป็นย้อนกลับหนึ่ง step แบบนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นการไปข้างหน้าหนึ่ง step ซึ่งเดี๋ยวระหว่างวาดเนี่ยจะใช้ปุ่มพวกนี้เยอะหน่อย อาจจะไม่อธิบายซ้ำละ พวกนี้ก็เป็นเครื่องมือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแถบสี ตัว Sketchbook นี่มีเวอร์ชัน Pro กับเวอร์ชัน Mobile นะครับ Mobile นี่ของมือถือ เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ่อ เกี่ยวกับการใช้แอปตัวนี้ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่วาดรูปไม่เป็นเนี่ย ก็จะยากในการที่จะไกด์ตัวเอง อย่างเช่นว่าถ้าต้องวาดรูปคนขึ้นมาเนี่ย ผมทำแนวตั้งดีกว่า ถ้าต้องวาดรูปคนขึ้นมาเนี่ย จะต้องมานั่งเขียนหน้าเขียนตาต่างๆเนี่ย เราจะไม่ถนัด สมมติว่าวาดไม่เป็นนะ ก็จะกลายเป็นว่ามันจะบิดเบี้ยวอะไรอย่างนี้ ทีนี้วิธีแก้ก็ง่ายมาก ตัว Sketchbook นี้มีทางแก้ให้เราแล้ว ก็คือเราเรียกดูอุปกรณ์ขึ้นมา แล้วก็ผมจะดูตรงนี้ใหม่ ตรงนี้จะมีปุ่ม layer นะครับ แล้วก็จะมีตัวบวกข้างๆกับดอกไม้แบบนี้ จิ้มลงไปครับ เป็นการ import photo เข้ามา หรือจะถ่ายรูปใหม่ก็ได้นะครับ ในที่นี้จะใช้การ import photo เพราะว่ามีการเซฟรูปเอาไว้แล้ว แล้วก็มาเลือกรูป ผมก็จะมีรูปที่เซฟไว้ก่อนละ สมมติว่าผมเลือกรูปรูปนี้ละกัน <coughs> พอดีป่วยด้วย จะมีกระแอมไปบ้างครับ นี่คือรูปที่เรา import เข้ามาครับ ก็จะอยู่มุมบนนี้ ทีนี้เราก็จับรูป layer เนี้ยลงมาไว้ด้านล่างแบบนี้ แล้วเราก็เลือก layer นี้ในการทำงาน นี่ครับ layer ก็คือว่าพอเราปิดตาตรงนี้มันก็จะมองไม่เห็น พอเราเปิดตาก็จะมองเห็น เท่ากับว่าเราสามารถที่จะวาดอะไร ลงไปใน layer บนตรงนี้ก็ได้ มันก็จะไม่ไปรบกวนกับ layer ข้างล่าง กรณีนี้เราปิดปิดตาดูครับ เนี่ยครับ แบบนี้ก็ หมูเราเลยทีนี้ แต่ว่าจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ลองดูว่ารูปเนี่ยขนาดเท่าไหร่ มันก็จะมาเท่านั้น เราไม่สามารถขยายตัวรูปได้ แล้วก็ตัวงานของตัว แอปตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นไปตามขนาดของเครื่อง คือขนาด แปดร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดังนั้นเท่ากับรูปตัวนี้มันเล็กกว่าขนาดนี้ มันก็เลยมาตามสเกลนี้เลย อันนี้จะเป็นข้อเสีย นะครับ ทีนี้เรามาลองดูเรื่องของการวาดดีกว่า พอรูปมาแบบนี้ undo ก่อน เราก็เริ่มจากเลือกที่ layer บนตัวนี้ แล้วก็ เลือกสี เป็น สีผิว ในกรณีนี้ครับเราจะ drawing ลงไปก่อน drawing ก็คือว่าเป็นการ วาดรูปสเก็ต ภาพรวมของแบบแบบนี้ ทีนี้แบบมันค่อนข้างชัด ผมก็จะมาที่แบบแล้วก็เลือก หรี่ให้เขาจางๆลงหน่อย ประมาณนี้สักครึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะ ประมาณนี้อ่ะมาก แล้วเราก็กลับมาเลือกที่ layer นี้ เก็บ layer ไว้ แล้วก็เลือกในโทนสีออกโทนเนื้อหน่อยนะ สีออกเข้มหน่อยก็ได้ แล้วก็ซูมเข้ามา เพื่อที่จะเตรียมสเก็ตภาพ จะใช้ดินสอก็ได้ อพอเราไม่ได้ใช้ S Note เนี่ย เรามือไปแตะตรงไหนปุ๊บ มันโดนเครื่องได้หมดเลย ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ S Note ของ Samsung เนี่ย มันจะไม่เป็นไร แต่ว่า S Note ของ Samsung จะไม่มีระบบ layer ผมก็เลยจะเอารูปเนี่ยมาไว้ด้านข้างใกล้ๆด้านขวาหน่อย จะได้ลองมือตรงนี้ได้ เอาละทีนี้เราก็มาค่อยๆนั่งวาดไปตามนี้เลย หัวใหญ่ไปนิดนึง ก็ปรับขนาดแล้วก็ค่อยๆวาดกันไป ตรงนี้จะเป็นการเรียกอุปกรณ์ขึ้นมาดูนะครับ ก็ปรับขนาดหัว แล้วก็ความเข้มของตัวสี เสร็จแล้วก็ลองสเก็ตดู อืม ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้ โอเค ผมก็จะเริ่มวาดไปละ กรณีที่เราไม่ได้เรียนศิลปะอะไรมา เราก็ วาดไปตามที่เราเห็นนะครับ พยายาม ค่อยๆลอกแบบไป นี่ซูมได้ก็สองนิ้วซูมเข้ามา แบบนี้ก็ต่อให้ไม่ได้เรียนมายังไงก็น่าจะไม่ยากจนเกินไป เราก็จะค่อยๆวาด ตามแบบไปเรื่อยๆ เหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรหรอกครับ ขอให้มันมีไกด์เอาไว้ก่อน จะทำไปเร็วนิดนึงนะครับ อย่างตรงปากนี่เราก็ไม่ต้องไปวาดละเอียด วาดแค่เส้นของ ริมฝีปากบนริมฝีปากล่างก็พอ จมูก ประมาณนี้ สังเกตว่าอย่างพวกผมเนี่ย เราก็จะไม่ได้ลงละเอียดมาก ไม่งั้นต้องมานั่งวาดเส้นผมเป็นฝอยๆ มันค่อนข้างจะยาก เราก็เอาจุดหลักๆ เน้นลงใบหน้าหน่อย ประมาณนี้ คือเราอาจจะวาดเป็นอของขวัญ เป็นการ์ดให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ลบหน่อย จริงๆ ถ้าเกิดไม่ถนัดใช้ดินสอจะเลือกอุปกรณ์เป็นปากกาก็ได้ครับ ระหว่างนี้ก็ จะปรับแต่งแบบก็ได้ อยากวาดให้เป็นเสื้อแบบอื่น หน้าอกใหญ่เล็กอะไรอย่างนี้ก็เติมกันเข้าไป ก็จะไกลไว้คร่าวๆ ตรงไหนที่มันละเอียดเกินไปแล้วเราไม่รู้เนี่ย เราก็ มั่วๆไปดูก่อนครับ แต่ถ้ามีเวลาเนี่ยฝึกวาดรูปไว้ก็จะช่วยได้นะครับ คือพวกนี้เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ แต่ว่าทักษะจริงๆ เรื่องของการวาดรูปแบบโบราณเนี่ยก็จะใช้ได้ผล ไม่ว่าเราใช้อุปกรณ์ชนิดไหน ตรงนี้ก็จะมีเกินเกินไปบ้างขาดขาดไปบ้างไม่เป็นไร แขนใหญ่หน่อยเป็นนักกล้าม โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเติมตรงจมูกอีกสักนิดนึง <coughs> ทีนี้ก็มาเรียกดู layer กันปึ๊บ ปิดดู ได้ประมาณนี้ว่าเราพอใจหรือยัง ยังไม่พอใจก็ วาดรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะตีต่างว่าเท่านี้ก็โอเคก่อนแล้วแล้วกัน เดี๋ยวมาลงสีกันนะครับ